สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการฝึกซ้อมนะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นจนจบวันว่าผมซ้อมอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นวิธีการฝึกซ้อมที่อาจารย์ต่ายพิจิตร สอน ให้กับนักกีฬาทุกคนนะครับ ขั้นต้นนะครับ เริ่มจากลูกยาว4ระยะ ก็ระยะที่1ก็จะเป็น แนวระหว่างเส้นเมืองกับน้ำเงินนะครับ อยู่ตรงกึ่งกลาง อันนี้คือระยะแรกนะครับ เป็นการ วอร์มการออกคิวนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็น4ระยะ นี่ระยะที่1ระยะที่2ก็จะเป็นระยะน้ำเงิน ตรงนี้นะครับ ระยะแรกระหว่างครึ่ง ระยะที่2น้ำเงิน ระยะที่3ก็จะเป็นระหว่างจุดน้ำเงินกับชมพูครับ จุดน้ำเงินกับชมพู อยู่ตรงกึ่งกลาง แล้วก็ระยะที่4ก็จะเป็นแนวชมพู ตรงนี้นะครับ ให้เรา วอร์มทุกเช้าเพื่อฝึกการมองแล้วก็ การส่งคิว พอแทงลูกยาว4ระยะแล้วลูกตรง ก็แทงแนวทะแยง ก็คือตั้งขาว ขนานกับลูกแดง แล้วก็ตกหลุมมุม อันนี้ก็จะเป็นการฝึกเหลี่ยม ในการแทงลูกทะแยง นะครับ